การเว้นระยะห่าง
รีวิว SANYO นะฮะ ตัวนี้ cd เล่นไม่ได้นะฮะ
ก็พอได้
ไฟ100
ครับ
นะฮะอันนี้เป็นความตระหนักมากขึ้น
ตัวหนังสือเป็นภาษาญี่ปุ่นเทปเล่นได้ วิทยุเล่นได้นะวิทยุถึงคลื่น 90 นะครับแจ้งไว้ก่อน
ภาชนะ ร่วมกัน ถ้าสามารถแยก เป็นส่วนตัวส่วนตัวได้ก็จะดีนะพวกช้อนพวกจานแก้วน้ำ
แล้วก็
นะฮะ
ที่ใส่ลำโพง
ก็ถุงเท้า
ถ้าเป็นลำโพงจะเป็นแจ็คอย่างนี้นะฮะ
ก็พกให้เป็นนิสัย
แต่ผมไม่มีทดสอบให้ดูนะฮะ
หรือว่าตามร้านสะดวกซื้อที่เราจะไปใช้บริการเนี่ยนะฮะก็ต้อง
มี line in นะฮะ
ก็ดูเหมือนว่าหลายคนก็
ปกติ
จะเริ่มชินละพวกนี้แรกๆก็อาจจะ
ถ้าลูกค้าต้องการ
รุ่น
หม้อแปลงไฟ100 กับสายไฟบวกอีก150 บาทนะฮะแจ้งไว้ก่อนนะครับ
ครับ การใช้ชีวิต รูปแบบ
อันนี้ cd ไม่อ่านนะ ลองแล้ว
ใหม่นะฮะ
เดี๋ยวลองให้ดูนะครับ
New normal
เก่าแต่ว่าเราไม่ได้ใส่ใจไงเลยเก็บไว้ก่อน
ใช่ใช่
ทำให้สมัยนี้เราต้อง
cd ไม่เล่นนะ ไม่เล่นเลย ไประบบเทปนะฮะ
แตกต่าง
เทปกอหน้ากอหลังได้ปกตินะครับ เดี๋ยวจะทดสอบระบบอัดจากวิทยุดูนะครับ นี่ฮะ line in จะอยู่ตรงนี้นะครับ ต่อ line in จากข้างนอกได้
เออ แต่ทีนี้
อ่ะวัน
ก็ต้องคอยดูแลพวกเขาให้ดีนะฮะก็เด็กนั้นเปราะบาง
อ้าว วัน เปิดเทอมนี่ก็ใกล้เข้าไปแล้วเนาะอีก
ใช่ครับ
ประมาณครึ่งเดือนประมาณครึ่ง
เออ
นี่ฮะ
ก็
ที่อัดเมื่อกี้นะครับ
ต้องคอยดูแลพวกเขาให้ดีนะฮะก็เด็กนั้นเปราะบาง
อ้าว วัน เปิดเทอมนี่ก็ใกล้
สรุปก็คือระบบเทปสมบูรณ์นะฮะ ฟังวิทยุได้ถึงคลื่น90 ขอบคุณครับ